วิธีบานแฟนะครับพอเราตัดท่อเสร็จนะครับ ให้ลบคมตัวนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็เคาะเคาะเคาะ ไม่ต้องเยอะนะครับหน่อยนะ นี่ครับอุปกรณ์ลบคมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแฟนนัทนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไป ตัวนี้มันได้หรือไม่ ข้อสี่ครับ ข้อสี่ เสร็จแล้วเราก็มาจับนี่ครับ โอ้ตัวนี้ต้องหลบเข้าไม่ได้ ดักท่อใกล้ไป อัดเข้าไปหน่อย หลบได้ไหม เดี๋ยวแดงมาดูใกล้ๆ เห็นชัดปะ
อืม
อันนี้นะครับให้หน้ามันเสมอนะครับ อย่าให้มันเข้าไปลึกเกินนะครับมันจะไม่ได้นะครับมันจะไม่สวย ไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เอาอะไรมาลองนะครับเอาเหรียญ เหรียญสิบหรือว่าอะไรก็ได้ลอง แล้วก็กดให้สนิทเลยนะครับ แต่ถ้ามั่นใจแล้วก็คือดูด้วยตาก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ หน้าเสมอนะครับล้ำหน่อยๆมุมนี้นี่เห็นไหม ไม่ไม่เอ็นขึ้นให้มันเห็นส่องลงมาอย่างนี้ ไม่ใช่ที่เห็นหรือเปล่าเนี่ย
เออดี
ไม่เวลาเสมอเห็นไหม
มา
เออ มันต้องเอ็นขึ้นไปอย่างนี้ดิเออเนี่ยเห็นไหม หน้าเสมออย่างงี้ประมาณนี้เออเขาจะได้เข้าใจโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็เลื่อนตัวนี้นะครับให้มาอยู่ขีดนี้ รูล็อกตัวนี้ให้ตรงกับตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ กดเข้าไป ขันต้องขันให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเวลาเราบานไปเนี่ยมันจะดันท่อออกนะครับไม่แข็งแรง โอเคครับมั่นใจว่าแข็งแรงแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยบานเข้าไป บานเข้าไปนะครับ ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ จุ๊บ อ่าให้มันดังแก๊กนะครับคือได้แล้ว คลายออก เสร็จแล้วเราก็คลายตัวนี้ออก นี่ครับมาดูใกล้ๆกัน เห็นไหม แล้วก็ส่องไปที่รูมันด้วยเออแบบนี้เห็นครับ เห็นไหมลักษณะบานคืออยู่งี้ นี่นะครับคือบานสวยอยู่ แล้วก็ตัวนี้ลองกดเข้ามา ได้เห็นไหม หัว แล้วก็ล็อกมันจะพอดีนะครับ ไม่รวม นี่นะครับลักษณะ การบานท่อนะครับประมาณนี้ ครับผม